ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่า Admin Abuse ของแบบ 99 วันนั้นมีอะไรกันบ้างละครับ และอีกไม่นานก็กำลังจะอัปเดตทุกคนปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน อัปเดตปาร์ตี้ก่อนนะ นี่ก็เป็นกลุ่มนะครับ เราต้องเข้าห้องปาร์ตี้นะครับ ถึงจะเล่น Admin Abuse ได้นะ แต่ถ้าเกิดทุกคนเข้าห้องธรรมดาก็จะไม่สามารถเล่น Admin Abuse ได้นะครับทุกคน ไปเลย Admin Abuse ก็คือเป็นการที่แอดมินจะมาเสกของในเซิร์ฟของเราประมาณนั้นเลยครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง บอกเลยว่ามีแจกเพชรแน่นอน แล้วก็เข้ามาแล้วก็สร้างทุกอย่างปกติเลย ก่อนที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับทุกคน ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่า ทุกคนเล่นได้กี่วัน และก็ปิดเทอมกันหรือยังครับผม มา เหมือนว่าแอดมินจะมาแล้วครับ Dropping is now เหมือนว่าแอดมินจะ drop อะไรให้เราเดี๋ยวไปหาหน่อยครับผมคอนโด ลืมบอกเลยครับว่าอัปเดตสัปดาห์นี้เกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงนะครับ เราจะสามารถมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองแล้ว See you if can ไม่รู้คอนโด
มันเขาให้เราหาวิธีใช้เอง
อ๋อโอ๊ตอะไรเนี่ยโอ๊ตเทมอิงคืออะไรอ่ะ
มันเอาไว้เป่าอ่ะแต่ว่าเป่ายังไงอ่ะ
อ๋อ เป่าใส่สัตว์เลี้ยงหรือเปล่า โอเค ทุกคนประมาณนี้นะครับผม โอเค <laughs> และเราก็ได้สัตว์เลี้ยงมาแล้ว นี่ไงได้สัตว์เลี้ยงมาแล้ว
ไหน
เราต้องเย็บไปเป่าใส่สัตว์นะครับ ตอนนี้เป่าใส่เป็นกระต่าย นี่ไงทุกคน ตอนนี้ผมก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นกระต่ายแล้วนะครับ ชื่อว่าน้องโอริโอ <laughs> ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะ เก็บใส่กระเป๋าก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่า เก็บใส่กระเป๋าไม่ได้ทุกคน อ๋อ เราสามารถสั่งให้น้อง นั่งได้นะครับทุกคน แล้วก็เป็นสั่งให้น้อง follow เราได้นะครับผมนี่ไม่เห็นน้อง นี่ไงน้อง follow เรามาแล้วทุกคน <laughs> น่ารักมากครับผม แล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อให้น้องได้นะ ปกติน้องชื่อโอริโอแล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อให้น้องได้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อน้องว่าอะไรดีทุกคน เปลี่ยนชื่อว่าน้องอะไรดี น้องซีซีแล้วกัน น้องซีเฉยๆที่ไม่รู้นึกไม่ออก <laughs> นะครับ แล้วก็เป็น ปลดปล่อย ปลดปล่อยนี่น่าจะแบบว่า confirm ไหนลอง confirm ให้คนดู อ๋อ ก็คือ ให้เลิกเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองครับผมคอนโด แล้วถ้าเกิดเราไปเป่าใส่ <laughs> อันนี้นะไม่น่าได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปเป่าใส่
หมาป่า
หมาป่า ใช่ เราอาจจะมีหมาป่าที่แบบคอยปกป้องเรานะครับ ทุกคนให้เราหยิบเครื่องเป่าขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปหาหมาป่าก่อนนะ มีเป้า
น้องชื่อแครอท
ใช่ แล้วก็ต้องให้อาหารน้อง ตอนนี้ฐานของเราก็มีกล่องมาใหม่นะครับทุกคนเป็นกล่องหายากแล้วก็คือกล่องเอเลี่ยนเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่าจะมีอะไรกันบ้าง น่าจะได้ปืนนะทุกคน แต่ขอเป็นเกราะดีกว่า โอเค <laughs> ได้จริงด้วยครับผม ปืนเราแบบมีอยู่แล้วอ่ะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดเป็นปืนของไซบอร์กก็ค่อนข้างที่จะ cooldown นาน โอเคแล้วก็ได้มาจริงด้วย ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเช้านี้เราเอาขุยไปเป่าใส่กับ หมาป่าดีกว่าทุกคนเรามาหาหมาป่ามาเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ให้เราหยิบขุยนะครับ หรือว่าเป็น Old Time Ing Food นั่นเองทุกคน จะเป่าได้ก็ต่อเมื่อ สัตว์ตัวนั้นมีรูปโกรธบนหัวนะครับทุกคนเห็นไหมเป็นอีโมจิโกรธนะครับอยู่บนหัวนะเดี๋ยววันนี้เราจะหาแบบหมาป่าตึงๆนะครับให้เราหยิบมาทุกคน ทุกคนจะเป่าได้ก็ต่อเมื่อมีวงกลมอยู่ ตรงเท้าของสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าตรงเท้าของสัตว์นั้นๆ พอขึ้นมาปุ๊บคุณก็เป่าได้เลยเห็นปะแล้วก็จะหยุดนะครับแล้วก็ให้ทำการคลิกรัวๆ ให้เส้นสีแดงอยู่ในกรอบสีเขียวนะครับคอนโด นี่ก็ค่อยๆคลิกขึ้นไปนะ โอเคเขาก็ต้องการสเต็กนะครับทุกคนเห็นปะทุกคนก็ไปหาสเต็กมาให้นะซึ่งตอนนี้อยู่ไกลมากแล้วเราก็หิวแล้วด้วย <laughs> นี่ไงสเต็ก2ชุดโอเค เดี๋ยวเราได้สเต็กมาละต้องให้กี่ชุดไม่แน่ใจนะทุกคนโอเค อ๋อต้องให้อีกชุดนะครับประมาณ2ชุดนะสำหรับสเต็กเดี๋ยวจำไว้ก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมนะเอ้ยตอนนี้มีเพชรมาที่ฐานของเราแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานของเราก่อนครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเอานี้ของเราก่อนกลับมาเอาเพชรก่อนครับผมอยู่ที่เพชรมา1 2 3อุ้ยหิวหิวหิวจะตาย โอเคกลับมาเอาเพชรก่อนครับได้ประมาณสัก 4-5 เพชรนะแล้วเราก็กลับไปหาน้องหมาของเราต่อ <laughs> โอเค การเลี้ยงน้องหมานี่เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างยากนะครับแล้วเราออกไปหาสเต็กก่อนทุกคนเราต้องจำนะครับว่าอันไหนคือน้องหมาของเรานะ โอเคหาสเต็กขาดอีก2ครับผม มา ไปก่อนตัวแรกได้สเต็กมาแล้ว ให้ประมาณ2ชุดนั่นแหละทุกคนหลังจากที่สังเกตดูนะครับประมาณ2ชุด ก็คือ เนื้อประมาณสัก4ชิ้นน่าจะใช่นะเพราะว่า1ชุดใช้2ชิ้นนะครับผมมาดูกันว่าจะใช้สเต็กกี่ชิ้น น้องหมา โอเคให้อีก ให้ยังไงอ่ะ ต้องให้ครั้งเดียวเหรอใช่ไหมตอนนี้เข้าใจแล้วครับว่าเราต้องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงยังไงนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เราจะเป่าขลุ่ยทุกคนจำได้ไหมถือขลุ่ยขึ้นมานะครับเขาจะมีอีโมจิแบบว่าหน้าบึ้งนะครับหรือว่าหน้าโกรธถึง3อันนะครับหลังจากที่เราเป่าขลุ่ยแล้วก็ ให้สเต็กไปนะครับตอนนี้เขาขึ้นรูปยิ้มละเราก็ต้องทำการเป่าอีกรอบนะครับให้ขึ้นวงกลมด้านล่างนะแล้วก็กดเป่าครับผมแล้วก็เลี้ยงอีกรอบนะทุกคนเป่าให้สำเร็จนะครับผมโดยการคลิกไปเรื่อยๆนะ แบบว่าถ้าเกิดขีดเราอยู่ต่ำเราก็คลิกรัวๆเลยนะครับคอนโดโอเคประมาณนี้นะ เราต้องให้สเต็กประมาณ6ชิ้นนะครับทุกคนสำหรับน้อง หมาป่าโอเคเดี๋ยวเราออกไปหาอีกรอบนึงไม่เหมือนว่าเราได้ซี่โครงปิ้งย่างมา <laughs> เก็บใส่กระเป๋าไม่ได้ด้วยทุกคนโอเคเก็บได้เหมือนสตูนะครับโอเคอยู่นี่ยังไม่หาย <laughs> อ่ะทุกคนเตรียมเนื้อไว้นะครับแล้วก็หยิบขุยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ อ๋อเขาให้เป็นบาสของเรามาแล้วก็ลูกบาสเมื่อกี้อ่ะทุกคน3 2 1วางเนื้อไว้แล้วก็เป่าขุยนะครับผมอีกครั้งหนึ่งทุกคน นี่เลยแล้วเราก็จะได้น้องหมา ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะค่อยๆกดไปเรื่อยๆโอเค ว้า สวยทุกคนสวยเป่าคุยไปด้วยหนีไปด้วยโอเค <laughs> เช้าพอดี มาชุดสุดท้าย เรียบร้อยตอนนี้ขึ้นเป็น3หัวใจแล้วครับก็มาเป็นน้องหมาของเราแล้วนี่คือชุดตกแต่งขวานนะครับตกแต่งเลือดได้ปะคนโด
ได้
โอ้ได้เราเป็นเลื่อยทอง <laughs> เมื่อกี้คือชุดตกแต่งเลื่อยนะครับคนโด ตอนนี้เราก็เป็นเลื่อยทองแล้วเราก็มีน้องหมาโอเค เดี๋ยวตั้งชื่อว่าอะไรดีคอนโดเอาน้องโบละกันนะครับผม โอเคโบโบสำเร็จแล้วนะครับแล้วคนดูก็สามารถจิ้มมาที่รูปนิ้วเท้านะแล้วก็สั่งให้น้องซิทก่อนก็คือน้องจะนั่งนะครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งให้น้อง follow เราเวลาเราไปไหนมาไหนแล้วก็จะปลอดภัยขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีน้องหมาคอยช่วยดูแลปะนี่ไงทุกคนเราก็มีผู้พิทักษ์นะครับเดี๋ยวพาน้องหมาไปสู้กับน้องหมาตัวอื่นใช่อันนี้เป็นหมาบ้านแล้วหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเราแล้ว หรือว่าหมาบ้านนั่นแหละครับคนดูเรียกง่ายๆนะเดี๋ยวจะพาไปสู้กับหมาป่าของจริงมาดูว่าจะไหวไหม1-1นะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปหาหมาป่าก่อนเดี๋ยวผมจะล่อหมาป่ามานะ หมาป่าเห็นปะ โอเคมาแล้วหมาป่ามาทุกคนสู้กับโบโบของเรา สู้ปะ เอ้ยไม่สู้หรอ หรือว่าต้องให้กัดก่อนกัดเราแล้วอ๋อ
ที่รักมันมีสัตว์เลี้ยงใหม่มา
เราต้องโดนโจมตีก่อนนะครับโบโบถึงจะช่วยเรา โบโบตอนนี้ทุกคนโบโบโหดกว่าสัตว์หมาป่า <laughs> ทั้งที่เป็นหมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าโบโบของเราหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานั้นจะโหดกว่านะครับ เอ้ยถือว่าเจ๋งมากๆทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อน <laughs> เอ้ยทุกคนดีมากนะแล้วถ้าเกิดเราเลี้ยงสัตว์ที่มันโหดขึ้นกว่านี้ล่ะโอเคเดี๋ยวหลังอัปเดตผมจะพาทุกคนไปเลี้ยงสัตว์ดีกว่านะครับผม เดี๋ยวในอัปเดตนี้เราก็แบบ เรียนรู้วิธีการเลี้ยงสัตว์เอ้ยโบโบตามเราไว้นะทุกคนเห็นปะถ้าเกิดเราแบบวิ่งมาแบบไกลๆครับเขาก็จะ warp มาเลย นี่เห็นปะไวมากทุกคนไม่ต้องกลัวน้องวิ่งไม่ทันเรานะคือน้องวิ่งทันแน่นอนทุกคนสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับหรือว่าสัตว์ใหม่ที่มาในอัปเดตนี้ ไม่รู้ว่า เราต้องทำยังไงหรืออาจจะพบเจอได้ตามป่าปกตินะทุกคนเดี๋ยวเราเป่าก่อน เป่าให้น้องก่อนอุ๊ย อะไรนี่ <laughs> อันนี้ตกทับนะครับผมเครื่องซักผ้าเก่า นี่น้องต้องการเบอร์รี่เดี๋ยวเราเอาไปหาเบอร์รี่ก่อนเดี๋ยวรอตอนเช้าก่อนเอ๊ะเหมือนว่าจะมีอะไรอ่ะ เหมือนว่าจะมีขลุ่ยใหม่ อ๋อขลุ่ยเราเป็นระดับ2นะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ขลุ่ยใหม่นะครับขลุ่ยเราเป็นระดับ2อาจจะแบบว่าเป่าได้ไวขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้เรามีแป้นบาสเดี๋ยวเอาแป้นบาสไว้ที่บ้านของเราครับผมขลุ่ยก็จะมีระดับคล้ายๆกับเบ็ดเลยนะครับคอนโดใช่แล้วขลุ่ยกับเบ็ดจะคล้ายๆกันนะก็คือถ้าเกิดเราเป่าไปเรื่อยมันก็จะอัพระดับได้นะครับคอนโด เดี๋ยวเราจะไปหาบลูเบอร์รี่มาให้น้องกันดีกว่าเราน่าจะสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้มากกว่า1ตัวอย่างแน่นอนครับทุกคน เก็บบลูเบอร์รี่ไปก่อนสัก2ชิ้นนะเผื่อไว้ก่อนครับผมแต่จริงๆอาจจะใช้แค่ชิ้นเดียว มาแล้ว โอเค ตุ่มตุ่มตุ่มเรียบร้อยน้องกินแล้วครับผมใช่แล้วทุกคนกินแค่ลูกเดียวนะ น้องก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเดี๋ยวสั่งให้น้องซิดก่อน แล้วก็สั่งน้อง follow เรามาทุกคน follow เราสามารถเลี้ยงได้มากกว่า1ตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีตันหรือเปล่านะหรืออาจจะแบบเลี้ยงแบบ infinity เลยก็ได้โอ้โหอยู่ดีก็ได้ซี่โครงปรุงสุกมา <laughs> โอเคเราแบบไม่ต้องทนหิวแล้วทุกคนเฮ้ยคนดูครับสังเกตเห็นอะไรไหมที่อยู่ใน minimap ของเราเดี๋ยวเดินไปดูก่อนครับผมเหมือนจะเป็นสิ่งที่มาใหม่นะผมมากับน้อง2ตัว <laughs> มาเดินด้วยไหมทุกคนใช้แผ่น speed ไปเลยครับผม ไปเดี๋ยวไปดูใน minimap กันว่าสิ่งนี้คืออะไรเหมือนจะเป็นสิ่งอัปเกรดใหม่ เหมือนเป็นอัปเกรดอะไรสักอย่างเอ้ยใช่แล้วทุกคนเหมือนจะเป็นจุดอัปเกรดใหม่นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้เปิดประตูเข้าไปไหนอัปเกรดอะไรเอ่ย อ๋ออัปเกรด bed ตรงนี้ทุกคน อัปเกรด bed ตรงนี้แล้วก็อัปเกรดขุยได้ด้วย <laughs> อ้าวโอเคอัปเกรดกุยเหรออ๋อต้องการ EXP เพิ่มเติม ทุกคนเหมือนว่าเขาจะเอามารวมกันนะครับเมื่อก่อนจะมีบ่อแบบว่าสำหรับที่ตกปลาใช่ไหมทุกคนแล้วก็จะไปอัปเกรดในบ้านนั้นเราก็สามารถนำอุปกรณ์มาอัปเกรดตรงนี้ได้เลย ซึ่งเหมือนว่าแค่เอามารวมไว้เป็นจุดเดียวแค่นั้นเองครับทุกคนนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะ ตอนนี้มีเพชรตกแล้วมาเก็บเพชรฟรีตุ้มตุ้มตุ้ม กล่องทรงพลังตกจากฟ้าน่าจะเป็นกล่องแดงครับทุกคน มาไม่นานจะมีกล่องแดงตกลงมาถึง2กล่อง ตูม ตูมเรียบร้อยตกทับกันด้วย <laughs> เอาทุกคนมาลุ้นกันว่ากล่องแดงเราจะเปิดได้อะไร เปิดหีบแรกก่อนครับผม สิ่งที่เราได้นั่นก็คือขอเป็นลูกซอง โอ้โหได้สิ่งเดิมเป๊ะ ได้เป็น โล่กันภัยที่กันอะไรไม่ได้เลยโหแล้วก็เลื่อยครับผมคนดูเป็นของซ้ำซากที่เราได้มา <laughs> โอ้ได้แต่ของเกลือๆทุกคน มาแล้วทุกคนเตรียมตัวรับมือกับฝนพายุฝนเพชรได้เลย Demon incoming มาแล้ว ฮ่าฮ่า1 2 3 4 5 6 7 8ฮะ <laughs> แค่8เองเหรอครับทุกคน more coming โอเคจะมาเพิ่มอีกไม่กี่วินาที <laughs> ตอนแรกมา8แล้วครับทุกคนมาดูว่าจะถึง20เมตรไหมครับผม สัปดาห์ที่แล้วมา ประมาณเกือบ30เลยครับผมมาทุกคนเท่าไหร่แล้ว12 13 14 15 16 17หรือเปล่า <laughs> นับไม่ถูกแล้วตอนนี้ นะน่าจะปกติน่าจะประมาณ20นะครับผมคนดูปะเก็บเลย มา3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16อ่ะเก็บไปประมาณ16 17เพชรนะครับเมื่อกี้ อ่ะมาอีกแล้วคอนโด17 18 19น่ามาประมาณ20โอ้โห30แน่นอนทุกคน <laughs> ไม่ก็25ประมาณนี้นะครับ มาแบบ น่าจะประมาณเท่ากับสัปดาห์ที่แล้วแหละถ้าเกิดแอดมินไม่ลืมนะว่าสัปดาห์ที่แล้วแจกไปเท่าไหร่ <laughs> ทุกคนวันนี้แอดมินเอบิวก็เหมือนว่าจะจบลงแล้วนะครับแอดมินบอกว่าพอไปแล้ว <laughs> แอดมินจะไปแล้วเด้อแอดมินบอกนะครับผมทุกคนมีกล่องอะไรตกลงมาอีกแล้ว <laughs> มาดูอ๋อกล่องแดงกว่านี้ครับผมตูมโอ้โห1 2 3 4 4กล่องครับผมก็ดูมาดู <laughs> มาดูว่า4กล่องนี้เราจะเปิดได้อะไร อยู่ดีๆก็มีกล่องแดงตกมาถึง4ชิ้นนะครับผมหรือว่า4หีบแล้วคนดูได้เป็นคุณนาย โอ้ยได้อีกแล้วคอนโดคุณนายมา อีกกล่องที่2ครับผมมาดูว่าเราจะได้อะไรกล่องที่2ดูซิได้อะไรเอ่ย3 2 1เอาหูได้เลื่อยมากล่องที่3เราจะมีดวงได้ลูกซองหรือว่าของที่โหดกว่านั้นไหม ตุ้ม โอ้โหได้เกาะหนามนะครับผมคอนโดอุ้ยเกาะหนามโหดกว่าเกาะไซบอกนะคอนโดอยากจะบอก <laughs> เพราะว่าไม่งั้นมันไม่สามารถใส่ได้นะครับ มา3 2 1กล่องสุดท้ายโอเคได้เกาะเหมือนเดิมครับผม <laughs> กับการสุ่มโอ้โหกล่องแดงของเราเต็มบ้านนะครับ นี่อย่างเยอะลูกรักเอสมิน รีวิวดีก่อน3 2 1โอเค3 3 2 1 3 3 2 1คลุยแบบนี้ที่เอาไว้โอ้ยไม่ใช่3 2 3 2 1คุยแบบนี้ที่เอาไว้เป่าเพื่อที่จะ ไม่ใช่3 2 1คุยเป่าสัตว์เลี้ยงหายังไงมาดูกันครับ โอเค3 2 1 3 2 1คุยเพื่อที่3 2 1คุยเป่าสัตว์เลี้ยงแบบนี้หายังไงวันนี้มาดูกันครับ โอ้ยมืดแล้วฉันได้ชิปไม่ได้ ไปแล้วเหรอ ไปไหนอะ โอเค sending back to lobby โอเคเขาจะพาทุกคนกลับไปที่ lobby แล้วครับผม มา3 2 1ปิ้ว โอ้ไม่ถูกนะครับคอนโดตอนนี้เราก็ได้เตะออกมาข้างนอกแล้วครับที่หน้าล็อบบี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยซิว่ามีคลาสใหม่เข้ามาไหมเห็นบอกว่าจะมีคลาสใหม่แต่ก็พยายามเปิดดูก็ยังไม่เจอนะทุกคน หรือว่าอาจจะเอสมาทีหลังก็เป็นไปได้นะครับทุกคนฝากกดติดตามให้พี่คาร์ทโตะกดไลค์ให้คลิปนี้กันด้วยครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะว่าทุกคนเล่นทันตอน MNAW หรือเปล่าเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย